สวัสดีน้องไบร์ท วันนี้ก็ เป็นวันที่ วันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถือว่าเป็น วันที่ฤกษ์งามยามดีในการเลิกขวด ต้องบอกกันว่าน้องไบร์ทเนี่ย กินขวดขวดนมเนี่ยขวดนมนมดูดเนี่ย มาตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันเนี่ยก็ ห้าขวบกับอีกสามเดือนแล้ว ก็คุณพ่อก็ขี้เกียจล้างแล้วเดี๋ยวเราจะเลิก ขวดดีกว่าเพราะว่าตอนอยู่กับแม่เนี่ยก็ไม่กินขวดกินนมจากกล่องได้ตอนนอน ปกติไบร์ทจะกิน จุเขาเรียกกินนมเนี่ยกินนมตอนนอนเนี่ยต้องดูดขวด ก็พยายามให้เลิกเพราะว่าขี้เกียจล้างแล้ว ก็หัดมาได้เกือบสักสองอาทิตย์ ตอนนอนอยู่กับแม่ก็ให้กินจากกล่องเนี่ยก็กินได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่จะเลิกขวดนม พ่อจะได้ไม่ต้องล้างเพราะมันเหนื่อยเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ขวดนมแล้วกัน เราก็จะทำการเก็บกวาดวันนี้ให้เรียบร้อยก่อนที่น้องไบร์ทจะกลับมา นี่ก็เป็นขวดนม ที่น้องไบร์ทกินไว้ หลังๆไม่ค่อยได้ล้างแล้วเพราะว่าจะให้เลิกอันนี้ก็ ไม่ได้ล้าง อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างไว้แล้ว ก่อนที่เราจะเก็บน่าจะต้องเก็บทิ้งแหละเพราะว่าบริจาคคง น่าจะไม่ได้ ขวดน่าจะได้แต่พวก พวกสายยาง พวก จุกเนี่ยน่าจะไม่ได้ แต่เดี๋ยวเรา เก็บฝากับขวดไปให้คุณแม่ ให้คนที่ตลาดดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการล้าง ล้างที่ยังไม่ได้ล้างก่อนจะได้สะอาด ก็ล้างเสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้เราก็จะแยกเป็นสองส่วนดีกว่า ส่วนนี้ เราน่าจะไป บริจาคได้ เผื่อใครเขาต้องการที่ตลาด พวกขวด เพราะว่ามัน ไม่ได้เลอะอะไร ล้างได้ เนี่ยพวกขวด แล้วก็ฝา ฝาอย่างนี้ เพราะมันไม่ได้เลอะอะไร เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ฝาก แม่ฝนไปไว้ที่ตลาดนี้จุกเราไม่เอา ส่วน พวกนี้ เป็นพวกจุกยาง มันน่าจะเสื่อมสภาพเราก็ แยกต่างหากไว้ทิ้ง อันนี้เมื่อสักครู่ไม่ได้ล้างเราก็ไว้ทิ้งเลยไม่ต้องล้าง อ่าหลอด ไปเลย อ่าหมดแล้วจุ ได้ทำการแยกถุงไปที่เรียบร้อยอันนี้บริจาคอันนี้ทิ้ง ก็ถือว่าจบภารกิจเก็บขวดนม อ่าเลิกดูดจุ ไม่ใช่เลิกดูดจุสิยังกินจุเหมือนเดิมแต่ว่าเลิกขวดเวลานอนให้กินนมในกล่องแทนไม่ต้องดูดขวด เพราะว่าโตแล้วห้าขวบโตเป็นสาวแล้ว ก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยเย้